ใกล้ถึงร้อยซับแล้วเว้ย ดีใจด้วยครับ ขอเปิดแอร์แป๊บนึงร้อน โอเค ใกล้ถึงหนึ่งร้อยซับแล้วครับผู้ชม ซึ่งก็อยู่ช่วงทำคลิปเล่นๆ อี พี สอง ชื่อคลิปว่าข่าวข่าวในช่อง Vertigo Channel ซึ่งผมจะมีข่าวคือข่าวแรกเลย ก็คือคลิปฉลองซับ ซึ่งทุกถ้าสมมุตินะ ถึงนี้ถึงปีถึงปีนี้ร้อยซับแล้วใช่ไหม ก็จะทำคลิป เอ่อ เฟิร์ส ก็คือรายการหมายคือ เฟิร์สมาเล่าเรื่องนั่นเอง รายการต่อไปก็คือการ เออ เออ ลืมบอกเลย ไอ้เล่าเรื่องของเฟิร์สนี่คือเป็นแนวพอดแคสต์นะ แต่ไม่มีภาพประกอบเนี่ย แล้วก็จะมีอีกรายการหนึ่ง ก็คือ ให้ดิ ช่วง ช่วงเล่าตัวละคร ก็คือเป็นพอดแคสต์เหมือนกัน คือไม่ ไม่ค่อยมีหน้าปก ไม่มีภาพให้ไอ้นี่ดูว่าไหน ก็อาจช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็ต้องสงสารผมหน่อย ช่วงนี้พ่อผมก็ พ่อแม่ผมก็ เท่าไหร่ครับ ช่วงลำบาก ช่วงโควิดรอบที่สามหรือรอบที่สี่นี่แหละ ซึ่งพ่อผมเขาทำความดีเนาะ ช่วยต่อออกซิเจนให้คนอื่น นี่คือทำงานแถวโรงพยาบาลนั่นแหละ ส่วนแม่ผมก็ทำงานโรงแรม เป็นแคชเชียร์แบบ เออ แบบลูกค้า สมมตินะ ลูกค้าเดินมา ก็คือแบบ อะไรวะ คือไม่มีลูกค้าแหละพูดง่ายๆ ก็ต้องสงสารผมหน่อย ก็บ้านก็ฐานะก็ ก็ค่อนข้างจนหน่อย ก็ไม่ ไม่จน ไม่จนน้อยหรอก จนมากเลย ถ้า ถ้าวันไหนผมอยู่คนเดียวผมก็ทำคลิปพูด ก็ ก็คือแบบพูดง่ายๆนะ ก็ เอ่อ ใครที่หลงเข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดติดตามหน่อย ใกล้ถึงหนึ่งร้อยซับแล้ว จริงจังนะเนี่ย ผมจริงจังนะ หึ ผมจริงจังนะเนี่ย คือแบบผมจะได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่นะ ไม่อยากใช้ iPad คือสมมุตินะ เก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ เพื่อคือการอัปเกรด สมมตินี่คือ iPad ก็อัปเกรดต่อไปก็คือโทรศัพท์รุ่น iPhone Samsung อะไรสักอย่าง ก็อัปเกรดไปก็คือโน้ตบุ๊ก ก็อัปเกรดไปทีก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องผมหน่อย เอ่อ ลืมบอกในตอนเริ่มคลิป ก็ช่วยหยิบหรือหยิบหรือหาหูฟังมาฟังคลิปนี้ครับ เพราะ เอ่อ นั่นแหละ ช่วยมากดติดตามช่องผม และมาดูคลิปนี้ก็ นั่นแหละใกล้ถึงร้อยซับแล้ว คลิปนี้คือจะได้ดูวันนี้ นะครับ ได้ดูวันนี้แน่นอน ส่วนวันพฤหัสก็อาจจะทำคลิปภาค เริ่มทำคลิปเกี่ยวกับภาคอะ ก็จะเป็นอีกรายการนึงคือภาคสัตว์โลก น่ารัก ก็ติดตามรอชมนะครับ ก็ เสียงผมเป็นอะไรก็คือคอแห้ง บวกกับ ช่องนี้ไม่มีเขียนบทไว้ครับ ก็ผมก็พยายามพูดจาเพราะๆเนี่ยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายเจอกัน